กระชับสมองสนับสนุนโดยแบรนด์ซุปไก่สกัด
ไม่หยุดสร้างสรรค์เพื่อวันของเราเตรียมแบรนด์ทุกวันนะครับ
กระชับสมองวันนี้ สัตว์บกชนิดใดที่สมองมีขนาดใหญ่ที่สุด
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของกระชับวงข่าวนะครับผู้ชมครับเรายังพูดถึงกระแสการส่งออกวัฒนธรรม ตอนนี้เรานำเข้าซะเยอะตั้งแต่ J-pop K-pop แต่เรามี T-pop กันแล้ว แล้วก็ส่งออกไปแล้วด้วยหนึ่งในตัวอย่างของ T-pop นะครับนั่งอยู่กับเราตรงนี้คุณศุภนาฏจิตตลีลา นักแสดงที่ไปโด่งดัง ทั่วประเทศหลายประเทศแล้วน้องติ๊นา
อืม
เมื่อสักครู่ถามไปแล้วว่าไปที่ไหนบ้างย้ำอีกที
อ่ะแฟนคลับ
ตอนนี้แฟนคลับเราอยู่ที่ประเทศไหนบ้าง
จีนฮ่องกงไต้หวันซะส่วนใหญ่ค่ะแต่ว่า ก็จะมีแบบฮ่องกงมาเลสิงคโปร์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆเราก็มี
เพื่อนบ้านเวียดนามแล้วก็ลาวก็มีค่ะ
อ๋อเยอะด้วย
เก็บหมด
เก็บให้หมดประเทศไทยนี่แน่นอนอยู่แล้ว
ค่อยๆค่อยๆกระจายออกไป
ใช่
คำถาม
ค่ะ
คนที่ไม่มีแฟนคลับอย่างเราอย่างผมเนี่ย
อ่า
ไม่เคยได้สัมผัสหรอก
ค่ะ
เราเห็นในโทรทัศน์แฟนคลับไทยเนี่ยเขาจะโอ้โหยกป้ายไฟเฮใครดารานักร้องไปที่ไหนก็ไปร่ำเรียนกันไม่ต้องเรียนกันละไปอย่างเดียวเลย
ใช่ กรี๊ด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  อืมไปเฝ้า
ชาวจีนอ่ะเราพูดถึงประเทศจีนเพราะว่ามีแฟนคลับที่จีนเยอะที่สุดเขาเป็นยังไงอ่ะเขากรี๊ดเรายัง
ค่ะ
แฟนคลับเขาเหมือน
ไงตอนที่เราไปเยี่ยมประเทศเขา
แฟนไทยกับแฟนเมืองจีนไม่ต่างกันเลยค่ะแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่าเหมือนคนจีนเขาจะ
อืม
crazy เรามากกว่าคนไทย
เป็นยังไงเป็นยังไง
เพราะว่าเหมือนเราติน่าเจอเขานานๆเจอทีเราไม่ได้อยู่ที่ประเทศจีนอย่าง
อ๋
อ่า
เงี้ยค่ะเขาเจอเราเขาก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษอย่าง
อ เหรอ
แบบลงจากออกจากเกตปุ๊บ เป็นแถวยาวไปส่งไปถึงรถเลยประมาณเนี้ยค่ะ
เป็นไง
เหรอ
เยอะมาก
crazy นี่ถึงขั้นอาการคลุ้มคลั่งไหมหรือว่าแค่
มีบ้างค่ะแล้วก็
มีคลุ้มคลั่งด้วย
ใช่ค่ะก็เหมือนอย่างทุกทริปที่ไปก็จะแบบก็ต้องมีการ์ดมาดูแต่บางทริปเนี่ยจะมีการจลาจลกันเกิดขึ้น
อ๋อ อืม
ออม
เขาพยายามจะเข้ามาถึงตัวเราจะมาจับตัวจับ
เขาอยากจับตัวเราอยากโดนอะไร
เขาไม่ได้
มือ
อย่างเงี้ย
มีจุดประสงค์อะไรไม่แต่เขาแค่อยากจะสัมผัสเราเท่านั้นเอง
สัมผัสประมาณนั้นค่ะแล้วก็แบบเหมือนแย่งกันแบบคว้าคว้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วการ์ดก็กันได้ไม่เต็มที่ก็คือเบียดแล้วก็ได้บาดแผลกันกลับมา
อ๋อ อ๋อ โอ้เออเราก็ต้องเจ็บด้วยเนาะ
ข่วนบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
อืมนี่แหละคือที่จีน
รู้สึกคือ ที่จีนอ่ะสมมุติว่าตอนแรกเราอยู่เมืองไทยของเราใช่ไหมครับเราก็ได้รับเชิญที่จะไป
ค่ะ
ไปแสดง
ใช่ที่ไป โชว์ตัวไปโชว์ตัว
meet and greet ที่ประเทศจีนไปโชว์ตัวเรียกว่า
อ่า
ค่ะ
โชว์ตัวที่เมืองจีนพอไปถึงต้องคำถามอยากจะรู้จริงๆว่าไปถึงปุ๊บสิ่งแรกที่คิดเลยกับสายตาที่กวาดมองไปแล้วโหยคนมารอเต็มไปหมดเลยแล้วพอเดินมาก็แต่คนลุมล้อม
รู้สึกยังไงอะ
ตกใจไหมครั้งแรก
ครั้งแรกเลยตกใจมากเยอะมากแล้วเขาก็ตั้งกันเป็นทีมมีใส่เสื้อทีมแบบมาต้อนรับแล้วก็มีป้ายไฟมีรูปเรากันเต็มไปหมดเลยอะค่ะแล้วก็แบบ อลังการมาก
เดี๋ยวต้องถามตินาย้อนกลับไปนิดนึงตินาเป็นคนชอบอยู่เงียบๆหรือว่าชอบคนเยอะ
อ่าอ่า
ชอบคนน้อยๆค่ะ
ๆอ๋อชอบเป็นคนเงียบๆมีโลกส่วนตัวของตัวเองว่างั้น
ประมาณนั้นค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้วโลกใบนี้
ตอนนี้ <laughs> ประมาณนั้น
นะคะมันกลายเป็นโลกของสาธารณชนแล้ว
เออเออ
อ่ะแล้วพอดีใจตื่นเต้นเสร็จลงไป มันได้ความรู้สึกอะไรกลับมาบ้างหลังจากที่เราเสร็จภารกิจไปแล้ว
รู้สึก ปลื้ม
อืม
อย่างบอกไม่ถูกเลยแบบเฮ้ย เขารักเรามากถึง
อ
อืม
ขนาดตามืแล้วก็แบบบางคนเขาก็ขับรถตามไปถึงโรงแรมอะไรเงี้ยค่ะ
ม อืมไปเฝ้าเลยเหรอคะ
ไป เหมือนตามขับรถตามดาราอะไรประมาณเนี้ยค่ะค่ะ
ไปส่ง โอ้โหเห็นไหม
แล้วบางคนก็แบบเราลงมาล็อบบี้อย่างเงี้ยเราอยากไปกินข้าวหรือไปเดินช้อปปิ้ง
อืม
อ่า
อืม
ก็ไม่ได้ <laughs> เขาจะรอกันอยู่ตลอด
อืม
เหรอ
เวลาที่ล็อบบี้
อ่ะ งั้นให้ตินาเล่าเหตุการณ์ประทับใจของเฉพาะแฟนคลับของจีนให้เราฟังสักเหตุการณ์หนึ่งที่เราแบบชอบที่สุดเลย
อืม อืม
มีที่เซี่ยงไฮ้ล่าสุดก็
ครับ
จะเป็นแฟนคลับเหมือนเราอะแสดงให้แฟนคลับดูมาหลายรอบแล้วแฟนคลับเขาก็อยากจะขอบคุณเราเขาก็ทำเป็นแบบ presentation เป็น
ครับ
วิดีโอเป็นวาดบนทรายอะค่ะแล้วก็
เออ
วาดบนทราย
วาดทรายอะค่ะแล้วเป็นเรื่องราวตั้งแต่ Yes or No ภาคแรกถึงตอนจบอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วพอตีน่ากับออมหันไปดูจอแล้วหันกลับไปหาแฟนคลับอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็เขาก็ถือผีเสื้อไฟทุกคนแล้วเขาปิดไฟแล้วผีเสื้อบินลอยเต็มแบบว่า
เหรอ
ประมาณ500คนได้แล้วเขาถือกัน
โอ้โห
อืม
แบบโห
ประทับ
เพราะหนังเรื่องนี้มันจะแบบเหมือนเรารู้สึกชอบใครแล้วก็รู้สึกเหมือนมีผีเสื้อเป็นร้อยตัวบินอยู่ในท้องอะค่ะ
อื
อ๋
เขาก็เลยแบบอยากจะเซอร์ไพรส์
ม
อ
เรา
เป็นผีเสื้อที่ชอบเรา 500 กว่าตัวเลยทีเดียวนี่เห็นไหม
ใช่ ประมาณนั้นค่ะ
อืมอืม
ประทับใจประทับใจ
อ่ะนั่นเป็นสิ่งที่ประทับใจอะไรอย่างหนึ่งอย่างที่เกริ่นตอนต้นรายการเนี่ยอย่าง K-pop J-pop มาประเทศไทยเราก็รับวัฒนธรรมของเขามา
ค่ะ
ขณะเดียวกันตอนนี้มองกลับกันเราเป็นตัวแทนคนไทยที่เอาวัฒนธรรมไทยไปสู่ต่างประเทศที่เขากำลังกรี๊ดเราอยู่
อืม
รู้สึกยังไงและเราต้องดึงนำความเป็นไทยออกไปให้เขาได้เห็นยังไงบ้าง
อืม
เหมือนเราก็เป็นตัวของเราเองอะค่ะเพราะว่าเหมือนดาราต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาจะมองแฟนในมุมมองของแฟนคลับต่างประเทศเขาจะมองว่าดาราไทยเนี่ยเป็นคนที่
อืม
friendly แบบ
อ
อืม
ยิ้มแย้มตลอดเวลา
ืม
ครับ
แบบนิสัยอัธยาศัยดีอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนจะชอบเรามากเป็นพิเศษดาราไทย
ก็เหมือนกับอัธยาศัยดีให้กับแฟนคลับทุกๆประเทศนี่แหละ
อืม
ใช่ค่ะ
ความเป็นไทย
อืม
นะสยามเมืองยิ้ม
และความ อย่างที่บอกคุณดอยถามไงว่าเป็นคนที่เงียบเก็บตัวค่อนข้างจะชอบความเป็นส่วนตัว
อืม แบบเงียบ
ไม่ได้อีกต่อไปแล้วไม่ว่าจะต่างประเทศเมืองไทย
<laughs>
ๆรู้สึกยังไง
หนักใจไหมรู้สึกยังไงบ้างอึดอัดใจบ้างไหม
ก็มีบางทีอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าก็ไม่ได้เชิงอึดอัดแต่แบบเหมือนเราอยากจะต้องการเวลาเป็นส่วนตัวอะ
อืม อืม ชีวิตเปลี่ยน
บางที ชีวิตเปลี่ยนเลยแล้วหลังๆก็ชินแล้วค่ะ
น่าเขาเหมือนกับปลื้มกับตอนนี้มากกว่ารู้สึกดีกับชีวิตณตอนนี้มากกว่า
อืม
รู้สึก ก็เหมือนเราก็เป็นเด็กปกติคนหนึ่งอะค่ะก็ยังต้องเรียนหนังสือก็ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
อืมอืม
ค่ะก็ เหมือนติน่ารู้สึกว่าติน่าโชคดีตรงที่ว่าได้ทำงานก่อนเพื่อนๆนะคะก็แบบ
อ่า
อืม
เหมือนมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ค่ะ
ครับอืม
อ่ะมาเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยถึงเรื่องผลงานที่ตามมาอีกมากมายของน้องตีน่ากันช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับ
กระชับสมองสนับสนุนโดยแบรนด์ซุปไก่สกัด
ไม่หยุดสร้างสรรค์เพื่อวันของเราเตรียมแบรนด์ทุกวันนะครับ
ช้างเป็นสัตว์บกที่มีขนาดสมองใหญ่ที่สุด โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 4,783 กรัม